สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะขออนุญาตอัปเดตนะฮะก่อนสงกรานต์นะฮะก็ จะมีรถที่ขายไปบ้างก็จะเป็นในส่วนของ D-Max ฝากขายนะฮะคันสีดำแล้วก็ตัวมิราจสีดำขายไปแล้วนะครับผมนะฮะอ่ะมาดูรถที่อยู่ปัจจุบันนะฮะช่วงนี้บอกเลยว่าหารถโคตรยากนะฮะหายากมากนะโดยเฉพาะรถที่ สภาพดีแล้วราคาไม่แพงนะฮะก็เดี๋ยวนี้ไม่มีนะครับที่เห็นเพจหลายๆเพจที่เขามาทำนะฮะจากรถราคาจริง 100,000 เหลืออยู่ที่ 4-5 หมื่นเป็นไปไม่ได้อันนั้นอย่าไปหลงเชื่อนะครับบางทีก็อาจจะปั่นยอดวิวหรือเขาจะ หลอกมัดจำท่านก็มีนะครับนะฮะ มาชมรถที่มีอยู่นะฮะปัจจุบันก็คันนี้ Stara 4 Wheel นะฮะพร้อมใช้ฟรีจัดส่งฟรีเปลี่ยนของเหลวนะฮะยางใหม่4เส้นคันนี้ปี 2002 นะครับเป็นแคป4 Wheel นะครับระบบ4 Wheel ใช้งานได้ปกติวิศวะรับรองยกสูงถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมนะคันนี้ก็ อยู่ที่ราคา 209,000 ฟรีจัดส่งฟรีเปลี่ยนของเหลวให้นะครับนะฮะคันนี้ก็หล่อๆชุดแต่งครบ คันนะครับผมนะฮะ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ 29,000 บาทต่อรองมาได้นิดหน่อยนะครับผมนะฮะฟิล์มสวยแอร์เย็นเครื่องดีช่วงล่างดียางใหม่4เส้นนะครับผมนะฮะเล่มเอกสารพร้อมโอนแล้วก็คันนี้นะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวพามาชมคันนี้ผมทำสีด้วยมือผมเองเลยนะครับคันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับ นะฮะเป็นสีขาวมุกคันนี้ Mazda Magnum นะครับผมนะฮะคันนี้เป็นมังกรดำนั่นเองนะครับเป็นแคปนะครับเป็น power แท้โรงงานนะฮะแอร์เย็นนะฮะรถก็ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะฮะเดี๋ยวดูเรื่องทุนก่อนนะฮะว่าทุนตกเท่าไหร่ถ้าเอาล้อนี้ก็จะ แพงกว่าราคาล้อเดิมนิดนึงถ้าล้อเดิมก็จะเป็นวงขอบ15ขอบ14ขอบ15นะครับทั่วไปนะครับก็ถูกลงมาประมาณ 10,000 นะครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะฮะคันนี้ก็เก็บสีรายละเอียดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกันชนสีรอบรถทั้งคันนะครับอันนี้ผมทำเองด้วยมือนะฮะไฟหน้าก็เป็นไฟ LED ให้ถ้าลูกค้าได้ไฟเดิมก็มีนะไฟเดิมผมเก็บอยู่นะไฟเดิมก็สว่างในระดับหนึ่งแต่ไฟถ้าเป็น LED ก็จะสว่างสู้รถใหม่ได้นะครับนะฮะถ้าชอบทรงนี้ก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวรายละเอียดเล็กนิดนึงนะฮะน่าจะเรื่องของเบาะนิดหน่อยนะครับที่จะต้องเก็บเพิ่มเติมอยู่ นะฮะเบาะอาจจะมีแตกรอยตะเข็บนิดๆหน่อยๆนะครับนะฮะรถก็ค่อนข้างพร้อมนะฮะสีสัน รอบคันคันนี้มีแม็กไลเนอร์ด้วยนะครับนะฮะยังไม่ได้ล้างเนี่ยเพิ่งทำสีเก็บเสร็จยังไม่ปัดเงายังไม่ขัดปั่นยาเลยคันนี้นะครับผม นะรถค่อนข้างบางนะฮะคันนี้ นะฮะ ถ้าหาอยู่ก็ ลองสอบถามก่อนได้นะครับผมนะภาษี69นะครับผม คันนี้ก็เก็บด้วยตัวผมเองนะครับนะ เดี๋ยวรอดูราคาสรุปอีกทีนึงนะครับผมยังไม่กล้าการันตีนะครับคันนี้เป็นรถเหนือซื้อมาจริงๆคันนี้ซื้อมาประมาณ2 ปีกว่าแล้วนะครับขายให้คนรู้จักพี่ชายที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนี่แหละนะครับแล้วก็แกซื้อไปแกไม่ได้ใช้เลยนะครับนะฮะแกซื้อไปว่าจะเอาไปใช้งานก็ไม่ได้ใช้จอดเป็นหลักนะครับ ก็เลยขายกลับคืนมานะครับก็ไปซื้อกลับคืนมาคันนี้นะฮะ แล้วก็คันนี้นะครับสตาร์ด้าปี 2004 นะครับตัวสุดท้ายเป็น 2.8 กระจกไฟฟ้านะครับพวงมาลัย power นะฮะคันนี้สวยนะครับสีสันสวยทั้งคันอยู่ที่ราคา 99,000 บาทนะครับผมนะฮะแอร์เย็นภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับมาซื้อเอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องเอาไปเก็บอีกแล้วนะครับภายในสะอาดสะอาดสะอาดสะอ้านหมดแล้วนะครับนะฮะฟิล์มสวยทั้งคันนะฮะติดให้ใหม่แล้วไฟหน้าเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับลูกค้าซื้อไปไม่ต้องไปทำเอาไปใช้อย่างเดียวนะฮะเอาไปเปลี่ยนของเหลวแล้วใช้งานได้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็ คันนี้ก็จะเป็น Vios นะฮะปี 2012 มือเดียวนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงคันนี้นะครับสีขาวด้วยนะครับเป็นตัวเกียร์แมนนวลนะครับเกียร์ธรรมดานั่นเองแต่ว่าประหยัดนะครับได้เรื่องของประหยัดก็คือ 17-18 กิโลลิตรนะครับนะคันนี้สีสันก็สวยรอบคันนะครับนะฮะยางดี4เส้นนะครับผมนะฮะ เป็นรถมือเดียวนะครับก็อยู่ที่ราคา 139,000 ฟรีจัดส่งฟรีเปลี่ยนของเหลวให้นะครับผมนะ อันนี้ถ้าลูกค้ามารับเองไม่ได้เปลี่ยนของเหลวก็อยู่ที่ 129,000 บาทเป็นรถมือเดียวนะครับปี 2012 นะครับไม่ได้เก่ามากเห็นไหมฮะสติกเกอร์ศูนย์ก็ยังอยู่นะครับโตโยต้าสารคามนะฮะ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับแล้วก็คันนี้ก็จะเป็น Fortuner นะครับคันนี้เป็น Exclusive ตัวพิเศษนะครับเป็นรุ่นตัวพิเศษปี 2007 นะครับหรือ 2550 นั่นเองตัวพิเศษ ก็จะเป็นสีขาวนะครับภายในไฟหน้าก็จะเป็นรมดำนะครับผมนะฮะล้อแม็กจะได้เป็นขอบ 18นะของเขาเองเลยนะครับผมนะภายในก็เป็นหนังแท้คอนโซลดำนะครับแผงประตูดำ พวงมาลัยเป็นคาร์บอนแผงประตูคาร์บอนนะครับผมนะพวกนี้นะความพิเศษแต่นี่ก็คือฝนตกนะฮะ ฝุ่นจับพอฝุ่นจับพอฝนตกไปปล่อยนะฮะก็จะเป็นคราบฝุ่นเดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดนะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่ 329,000 ฟรีจัดส่งฟรีเปลี่ยนของเหลวให้นะครับนะฮะฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ 5 อย่างก็น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเพลาหน้าเกียร์โฟนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับนะ ก็หาตัวพิเศษอยู่คันนี้เอาไปใช้งานยาวๆได้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็คันนี้เข้ามาใหม่นะครับเมื่อวัน2วันนี้เองนะครับ คันนี้มิลาดนะครับปี 2012-13 นะครับคันนี้สีสันอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับนะฮะอาจจะมีซีดด่างน่าจะจอดตากแดดเป็นหลักนะครับผมนะฮะ คันนี้รถบ้านอยู่ใกล้ๆนี่เองหมู่บ้านใกล้ๆนะครับ คันนี้ก็ นะฮะจะขายตามสภาพก่อนที่จะเก็บงานสีนะครับ ล้อแม็กเป็นแม็ก15นะครับภาษีไม่ขาดนะครับผมนะฮะคันนี้ แต่สีสันต้องไปเก็บถ้าเอาสวยนะครับเก็บรอบคันดีกว่าคุ้มกว่านะครับนะฮะคันนี้ก็จะตำหนิริ้วรอย จะเยอะหน่อยนะครับเอาไปเก็บสีใหม่ทั้งคันจะดีกว่านะครับก็ จะอยู่ที่ราคา 99,000 นะครับเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับผมนะฮะเนี่ยให้ชมภายในก็เอาเบาะออกทำความสะอาดภายในผมทำความสะอาดให้แล้วนะครับ นี่นะครับผมนะฮะ ภายในสวยอยู่นะครับผมนะฮะเป็นตัวเกียร์ออโต้ นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ก็ เดี๋ยวรอทางล้างทำความสะอาดมารีวิวอีกทีนึงนะครับแล้วก็รอให้ช่างมาเช็คระบบแอร์ให้นะครับเบาะของเขาจะอยู่นู่นนะครับก็เอาออกมาขัดทำความสะอาดนะครับ นะฮะก็ 99,000 นะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ ส่วนคันนี้ก็ คันนี้ รถมาดูแล้วนะครับสภาพไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่อยากให้ขายคนเอาไปใช้นะครับคันนี้ตีนะฮะถ้าตีซื้อไปใช้งาน ผมไม่แนะนำก็เลยไม่ขายนะฮะไม่ขายเป็นไอ้นี่นะครับเป็นรถ ผมซื้อต่อจากพี่ชายแกแล้วนะครับผมนะฮะ ซื้อแกก็จะซื้อเป็นราคาเป็นซากนะฮะเอาไปแยกอะไรจะมองง่ายกว่าแล้วก็ ไม่เอาเปรียบผู้ซื้อนะครับผมนะฮะก็คือถ้ายังคิดอะไรนะครับผมขายที่11,000นะครับ11,000ถ้าเอาไปคิดเอาไปขี่ไม่แนะนำเพราะว่าเราจะไปซ่อมหมดไป ไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นไปหาซื้อคันที่ดีๆดีกว่านะครับใช้ซึ่งคันนี้สีสันเขาทำมาไม่ดีนะครับรถถ้าคิดไปแยกอะไรเหมือนผมนะฮะล้อนะฮะชุดหนึ่งก็น่าจะขายได้ 3,000 นะฮะฝากระโปรงก็น่าจะมี 1,000นะฮะ ไฟหน้าข้างละ 400-500 บ้างนะฮะเครื่องยนต์กับเกียร์นี้คือเครื่องยนต์โอเคอยู่นะครับ ก็ตีไปขายสัก 8,000 รวมเกียร์ให้เขาถอดเอาแล้วกัน ส่วนภายในก็บอกอันละ 500 อันละ 1,000 ก็ว่ากันไปนะครับคอนโซลอยากได้ก็สภาพคอนโซลเขาถือว่าดีอยู่ก็ตีไป 1,000 2,000 นะก็ได้เกินทุนไปแล้วนะครับผมนะฮะ ก็ตีซื้อขายเป็นอะไรอยากได้อะไรก็มาถอดเอาประมาณนี้นะไฟท้ายเงี้ยก็ ขายข้างละ500ก็น่าจะพอได้นะครับ300 500สปอยเลอร์พวกนี้นะครับก็พอตีได้นะครับ ก็ถ้าคิดแบบผมเป็นแยกอะไรก็สามารถเอาไปทำกำไรได้นะฮะ สนใจคันไหนติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 0982744279 0982744279 นะครับ Line ID 0944754441 นะครับ ดูรถตัวจริงรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับฝากเต็นท์เล็กๆไว้ด้วยนะครับ รถเราก็มีประมาณแค่นี้นะครับนะฮะฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ